อุ้ยแมงวันเหยียบ จับไปสิทุกคน มาเด้อพี่น้องเด้อ แฮปปี้ วันสงกรานต์นะฮะ ดูสิเมนูของฉัน อันนี้ก็จะเป็นตำนะฮะ อันนี้เป็นยำนะจ๊ะ ไปค่ะสาวเอ้ย ในระหว่างรอของมึง เย็นใช่ไหมฮะ ไปค่ะ พูดด้วยนะฮะ
เสียงเพลงมันจะเข้า สวัสดีพี่น้องนะ สวัสดีหลังกล้องเด้อพี่น้องเอ๋ย ขอเป็นมุมกว้างนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งกินข้าวแลงพี่น้องก็อยู่ที่ลาวเจริญนะคะ อาหารแลงของเราวันนี้
ข้างในเป็นแซลมอน
ยำทะเลแซลมอน แล้วก็ตำทะเล
ตำทะเลคือกัน
อันนี้คือข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ หานางสองโต๊ะพุ่นบ่สองกลุ่มพุ่นติ กลุ่มนั้นก็จ่ายต่างหากเนาะ โอเคค่ะ
เจ๊ป๊อก
เจป๊อกกับพญดาโนมินี่ เฉพาะเจป๊อกเนี่ยเพิ่นมาจาก4คนเพิ่นได้พี่น้องครอบครัวเพิ่นนะ
ตั้งเอา ปลาแซลมอนกูไปจนเบิร์ด
ฮะ เอา
แม่แกล้งท้ามีว่าเบิร์ดบอสแถมบริเรือจากตอน
เอา เอา อีแม่ ลูกฮักก็ว่าบ่กี่ข้ามไปแวบเลยบัดนี้ เอา
แม่มานั่งพี่แม่ เดี๋ยวมันมานั่งพี่
พี่น้อง อีแม่บ่ฮู้ว่าปลาแซลมอน อีแม่เราบ่ฮู้ว่าปลาแซลมอนค่ะ ดีนะที่ได้แนะนำเมนูไปก่อนกะซั้นละโอ๊ยตายละ เสียงเพลงก็เริ่มได้พี่น้องเนาะ กลางค่ำกลางคืนมาเพิ่นก็เริ่มเปิดเพลงดัง จักติดลิขสิทธิ์บ่ติดลิขสิทธิ์เปิดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ม่วน เฮากะ เอ้า บ่อามีไปไส
แล้วเครื่องปรุงนี่นะยังหวาน
อามีไปไสแหละ
เอามาจากหาดไหนไปตามหาด
เอ้า
มา
บ่ฮู้ พี่น้อง อามีบ่เห็น จะเล่าไปไสบ่ เข้าห้องน้ำหรือเปล่า มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว รุมหยังทางนั้นนะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อ
มากินข้าวในเมืองแต่สั่งแกงหน่อไม้กิน
พี่น้องเอ้ย กินข้าวในเมืองก็สั่งแกงหน่อไม้บ้านเฮากิน จะแม่นเธออีหลี เชยมากเลยค่ะ
ปากเด้อ
<laughs> ว่าเมื่อป่านนอกก็ทีหลัง ก็ธรรมดานะพี่น้องเนาะ เฮาอยากหยังก็สั่งได้พี่น้องเอ้ย ร้านเพิ่นก็มีของขายเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็คือตลาดแลงอยู่เมืองสะหวันนะเขตเนาะ ก็มาตลอดพี่น้องเอ้ย มาตลอดอยู่ ก็มาแวะตลอดนั่นแหละ คุณอาวพาแวะพี่น้องเอ้ย คุณอาวเลี้ยง ขอบคุณหลายๆ
โน้มึงมานั่งพี่น้อง เพลงดัง กูไปยืนตรงไหนก็ได้
โอเค โอเคค่ะ มาพี่น้อง สดใส สดใส เอ้า ลืมสังเกต นางลี่กินผู้เดียวเด้อ
มีเงินอีกได้ เงินมาบอกมีโลด
นางลี่กินผู้เดียวนางนี่นะ พี่น้อง จัดการมาโลดมื้ออื่น พี่น้อง เพลงดัง เพลงดัง พี่น้องเอ้ย เฮาก็ โอ้ย อยากกินตำปลาร้าอะ แซ่บมาก ยังสงสัยอยู่เด้ว่าอามีไปไสตอนนี้
เป่าสิลูก ไม่ เวลาตัดขึ้นมา
เพลงกับพอเพลงพี่น้อง จักยังอึกกระทึกเลย
ไม่กิน
รีบกินค่ะ รีบกินค่ะ ระหว่างรอก๋วยจั๊บสาวเอื้อยเย็นพี่น้องเอ้ย กะถ่ายคลิปให้คุณอาวเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามแลง ทั่วห้างจ้า คนก็เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง ค่ำดึกดื่นดึกคืนกะแฮงกะหลายคนนะ แต่เสียดายมื้อนี้ร้านเหล้าเพิ่นบ่เปิดพี่น้องเอ๋ย ร้านเหล้าเพิ่นบ่เปิด เพิ่นปิดพี่น้อง ก็เลยจบเลย อีแม่ก็เลยอดกินเหล้า เอา มาแต่อีแม่อดพี่น้อง ของก็อดนำติบ่ เพลงกับพอเพลง
ยังมันน่ะเบ้ากว่าเสียงเพลง
จากเพลงยังอยากกระทึกกระทึกอยู่ แล้วก็พยายามพูดดังอยู่นะ เสียงหนูก็ดังได้แค่นี้ค่ะ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ อาหารแซ่บๆ ค่ะ
แมงวันเขียว อีพวกแมงวันชั้นต่ำ พวกมึงนี่
เอาว่าใคร
อ๋อ
รสชาติมันเป็นยังไง หนูก็ลองกินดูอะ
แซ่บบ่แกงหน่อไม้เนาะ
เอาบอที่แบนไป
ระวังแขนเสื้อลงกัน ก๋วยจั๊บนะ
เอ็นกันยังไง
พี่น้อง จานตัวนี้นะ 90,000
อยากกินยังไง
จานตัวนี้นะ 120,000 120,000 ตาเหลือกตาล้านฮะ
โอ้ยยังไง
ตาเสียกตาดูนเหรอ
ว่าบ่
กูลืมใส่ไม้ถู
ตามแล้วก็มาสัวเองก็ได้กว่าละหาพันบ่
ว่างเขาแล้วแม่ ลูกว่าลูกซิซิมอยู่
แม่ก็หายทั้งแม่
โอ้ยเผ็ดเด้ กินหอยนางรมแม่มันจะมีอารมณ์
โอ้ยกินเอาน้อยไปกินเผ็ดๆบ้า
เอ้า พูดมันก็อีกยังไงเป็นบาทนี้ น่าจะกินหน่อย
หอยนางรม
เป็นยังไงทานยัง
แม่หนูว่าน่าจะกินไม่หมดอ่ะ
ของ
กินหมดกินหมด
มันร้อนอ่ะ
สาครมันไปหาเอาของกินกุ้ง
โอ้ยอยู่ข้างใน
เขากินกันก่อนทางนั้นนะซู กินตามนะ เขาบอกกินข้าวตี ฮะ เฮ้ย เผ็ดเด้
ความร้อนมันอะไร
ตอนนี้ไปยืนรอเลย ยืนรอพิซซ่าญี่ปุ่น
ไปยืนหายังวันนะครับวะ พิซซ่าญี่ปุ่นเหรอ อีหยังอันนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
โอ้ย
มีขาว
เออ โอ้ย เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่มาให้หน่อยอีกด้วย หิวข้าวแฮงมาพัดมากินแบบทั้งเผ็ดเทิงฮ้อน โอ้ย
ป้าดมึงเนี่ยทั้งนั้นนะ ย่อยซอก มันฮ้อน
กิโลกิโลโพดโพมึงนี่
โอ้ย